อ่าขอพูดถึงเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกสักหน่อยนะครับผมมาอัปเดตนะพอดีมันมีประเด็นนะครับผมว่า รายชื่อนะครับผมนกกรงหัวจุกที่เขาส่งไป หลายแสนนะครับผมอ่ามันมีบางคนนะครับผมที่ไปกล่าวหานะครับผมว่าเป็นรายชื่อที่ ไม่มีตัวตนอยู่จริงเออไม่มีรายไม่มีรายชื่อพูดง่ายๆก็คือส่งชื่อผีไปประมาณนั้นนะครับผมอ่า ก่อนอื่นผมก็ขอบอกเลยนะครับผมว่าจะเป็นรายชื่อผีได้อย่างไรนะมันเป็นรายชื่อคนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกของจริงนะครับผมเพราะว่าอ่าคนที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกมันมากจริงๆนะครับผมแล้วก็คนที่เขาพูดประเด็นนี้ขึ้นมาไม่รู้ว่าเขาต้องการ ประเด็นไหนนะครับผมว่าอ่าไม่จริงนะรายชื่อนะ เออแต่ว่าผมก็สันนิษฐานว่ารายชื่อนกกรงหัวจุกนะครับผมที่คนส่งไป มันได้เยอะจริงๆนะครับผมยิ่งมีจำนวนมากนะครับผมก็ยิ่งมีผลต่อการปลดล็อกนกกรงหัวจุก นะครับผม เออที่ประเด็นนี้ได้ออกมานะครับผมเพราะว่าบางคนมันไปคอมเมนต์นะครับผมว่าไม่มีรายชื่ออยู่จริงนะครับผมก็อยู่ใน อ่าจำพวกที่ไม่อยากให้ปลดล็อกนะผมคิดว่านะครับผม อ่าจริงๆแล้วเขาก็อยากให้ปลดล็อกนะครับผม ผลประโยชน์มันมากมายกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะประเทศเราก็จะต้องไปซื้อนกกรงหัวจุกจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมเม็ดเงินจาก ตรงนี้ก็จะหายไปเยอะนะครับผมในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกนี้คือ ปีนี้นะชุดนี้นะครับผมมีโอกาสที่จะปลดล็อกมากที่สุดแล้วนะครับผมตั้งแต่ อ่า ล็อกนกกรงหัวจุกไว้ในพรบสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับผม ปีนี้เป็นปีที่ว่าใกล้เคียงที่สุด เข้าขั้นปลดล็อกจนถึงเขามั่นใจเลยนะว่าจะปลดล็อก อ่า ใครที่เลี้ยงนกกรงหัวจุกนะครับผมแล้วก็ส่งรายชื่อปลดล็อกนกกรงหัวจุกอ่าช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมว่า อืมมีตัวตนจริงนะครับผมไม่จะได้เป็นรายชื่อผีนะเอาเฉพาะ เอฟ ซี ในช่องคนที่อยู่ในช่องคนที่ดู คลิปคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยยืนยันกันได้นะครับผมว่าเป็น ของแท้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าการที่ว่า จะปลดล็อกนั้น รายชื่อมันเป็นการค้ำนะครับผมเป็นการค้ำให้นกมันปลดล็อกได้อย่าง เร็วนะครับผมเร็วเออ ยิ่งปลดล็อกเร็วได้ เท่าไหร่นะ มันจะเพิ่มจำนวนคนที่ว่าเลี้ยงนกกรงหัวจุกมากยิ่งขึ้นและก็คนที่เลี้ยงนกเมื่อก่อนที่เลิกไปแล้วก็ จะกลับมาเลี้ยงนกกรงหัวจุกมากขึ้นนะครับผมชาวเกษตรกรที่ว่าปลูกกล้วย อ่าปลูกผลไม้ที่นกกรงหัวจุกกินได้นะครับผมก็จะกลับมา เศรษฐกิจดีพอคนเลี้ยงนกเยอะนี่คือเขาอุดหนุนผลไม้อยู่แล้วนะครับผม โดยเฉพาะสองอย่างนะครับผมที่ว่านกกรงหัวจุกกินแบบ กินแน่นอนและดีนะครับผมก็คือกล้วยน้ำว้าและกล้วยหินนะครับผมสองกล้วยชนิดนี้จะเป็นที่นิยมให้นกกรงหัวจุกมากที่สุดนะ เพราะว่าดีต่อนกกรงหัวจุกที่สุดแล้วนะครับผมไอ้กล้วยน้ำว้ากับไอ้กล้วยอ่าหินนั่นเองนะครับผม อ่าผมผมทำคลิปนี้มาใครที่ ลงรายชื่อก็สามารถคอมเมนต์ได้นะหรือว่าใครที่ไม่ได้ลงรายชื่อแต่ว่าบอกว่าผมเห็นด้วยในการสนับสนุนในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์ได้นะครับผมคลิปคลิปนี้นะจะมาอัปเดตด้วยนะครับผมว่าการที่เราจะปลดล็อกนกกรงหัวจุกนั้นมันมีอะไรความคืบหน้าหรือเปล่าเออผมก็เอามารายงานนะครับผมให้พี่น้องชาวนกกรงหัวจุกนะครับผมจะได้ช่วยเหลือกันทันท่วงทีก่อนที่เขาจะตัดสินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่าให้จุดใดจุดหนึ่งนะครับผมมาอ้างในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกของพี่น้อง ชาวสมาคมเลี้ยงนกกรงหัวจุกได้นะครับผม เพราะฉะนั้นนะทุกอย่างถ้าทำได้มีผลหมดนะครับผมเพื่อนๆยิ่งคอมเมนต์ ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะครับผมยิ่งจะกลับช่วยให้นกกรงหัวจุกปลดล็อกเร็วที่สุดเมื่อไรที่เป็นประเด็นว่าเออนกกรงหัวจุกควร ปลดล็อกเขาจะรีบเร่งให้อย่างทันท่วงทีอาจจะรัดคิวอื่นให้นะ แต่ว่าก็มันผลัดมาหลายครั้งแล้วนะครับผมเขาจะปลดแต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าค้านกกรงหัวจุกเยอะๆนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมทุกคนมีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าช่วยช่วยกันได้ทุกคนนะพูดง่ายๆคือร่วมมือช่วยกันทุกคนนะครับผมมันจะประสบความสำเร็จวันนี้ผมก็มา อัปเดตเออเกี่ยวกับเรื่องปลดล็อกนกกรงหัวจุกแน่นอนนะครับผมเพราะมันอยู่ในรายการของผมช่วงปลดล็อกนกกรงหัวจุกนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มีประเด็นนี้ที่ออกมาพูดคุยนะครับผมเพื่อเป็นการ confirm นะว่าเออเราของจริงของแท้นะครับผมส่งรายชื่อไปจริง เออไม่มียอมแมวของจริงนะครับผม เออการที่เราเลี้ยงนกกรงหัวจุกใช่ไหม มันต้องไม่มีภาระนะครับผมภาระนั่นก็คือ ไม่อ่าพูดง่ายๆคือไม่ไม่ทำให้โดนจับกุมได้นะกฎหมายมันร้ายแรงนะครับผมเพราะว่านกกรงหัวจุกผิดอยู่ในพรบสัตว์ป่าคุ้มครองใช่ไหมถ้าถูกจับปัญหาก็หนักนะครับผมแต่ถ้าเราปลดได้เมื่อไหร่เราจะเสรีนะครับผมและคนจะเล่นมากขึ้น มากขึ้นแน่นอนนะครับผม ไอดีก็การันตีได้นะครับผมเพราะว่า ประเด็นที่หยิบมาวันนี้นะครับผม อ่าผมก็ได้ไปอ่านเจอนะครับผมก็ได้ เอามาเป็นประเด็นให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ในช่องเออการันตี ยืนยันไปด้วยนะ บางคนนะครับผมไปแข่งนกกรงหัวจุกไม่มีที่ลงชื่อนะบางครั้งเขาก็ ไปลงชื่อที่ร้านขายอาหารนกนะ บางคนเจ้าของสนามนกเขาส่งรายชื่อนะครับผมไปให้อ่า ไปเข้าร่วมเออในเข้าโครงการในที่ว่าเห็นด้วย ว่าจะให้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะรายชื่อมันมากเขารับเป็น เปอร์เซ็นต์นะครับผมยิ่งถ้าเปอร์เซ็นต์ มีคนเลี้ยงมากนี่เพื่อนๆลองคิดดูว่าจำนวนประชากรประเทศไทยเท่าไหร่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ว่านกกรงหัวจุกมันมีคนเลี้ยงเยอะ เขาจะปรับให้เป็นมาเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนหมาเหมือนแมวนะครับผมเพราะฉะนั้นนะ เขาจะเห็นแบบเป็นเหมือนหมาเหมือนแมวนะครับผมไม่ใช่ว่าสัตว์ป่าที่ควร อนุรักษ์ห้ามจับมาห้ามอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะว่า แต่ว่าประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่ต่อสู้กันอยู่นะครับนะครับก็คือประเด็นที่ว่า นกกรงหัวจุก ถ้าหลุดไปมันจะไปสมกับ นกสัตว์ป่าก็กลัวมันกลายยีนเป็นไออื่นไปนะครับผมเป็นนกยีนเพี้ยนไปหากินไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะ เออแต่ประเด็นนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับผมวันนี้ผมเอาประเด็นนี้มาพูดมากกว่านะ ประเด็นบัญชีรายชื่อที่ว่าปลดล็อกนกกรงหัวจุกบางคนบอกว่าปลอมอะไรแบบนี้นะแต่ผมเข้าใจนะบางคนมันก็ ปั่นเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นผมก็มาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้นะครับผมใครเห็นด้วยก็ คอมเมนต์ได้นะครับผมว่าควรปลดล็อกยังไงยังไงนะมีผลนะครับผมทุกเมนทุกคำพูดมีผลหมดนะครับผมเพราะว่า เพื่อนๆคิดดูว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับผมเขาก็ดูความ เคลื่อนไหวเออว่ามี ว่าไปในทิศทางไหนนะครับผมยิ่งคนเลี้ยงเยอะนะครับผม มันจะยิ่งเป็นความน่าสนใจของ อ่าสังคม เออ เออสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม อ่าใครที่ยัง ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดด้วยนะตรงนี้ตรงนี้นะครับผม อ่ะลาไปก่อนสวัสดีครับ